ขอดูมือหน่อยได้ไหม สุดยอด เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักเธอ เบื่อกับความปวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มอง ไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญฟังนี้ว่าไง เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสาหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมันเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ขอบคุณนะคะ รักทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาหากันในวันนี้นะคะ คนเยอะมากๆเลยเยอะมากๆจริงๆขอบคุณค่ะ ขอดูมืออีกรอบหนึ่งได้ไหม ขอบคุณนะคะโบกไปพร้อมกัน เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันลา ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมันเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง คือฝันคือละเมอและไม่จริง ขอบคุณเสียงกรี๊ดที่ดังมากๆเลยนะคะ กลัวเจ็บคอมาก <laughs> ขอบคุณ inter fan ด้วยนะคะที่มาหลายๆประเทศด้วยนะคะ สุดยอดมาก ง่วงหรือยังคะ ยังนะ <laughs> สบายดีค่ะ สบายดีนะคะ ยังเหลืออีกหลายเพลงเลยอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการกับแบรนด์ลากาโมนะคะ กับพี่ฟ้านั่นเองก็ได้ร่วมงานกันไปแล้วในการถ่ายทำต่างๆ ก็ ซี อี โอ น่ารักมากๆ ทีมงานน่ารักมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรายังมีอีกกิจกรรมหลากหลายเลยบนเวที พร้อมที่จะเต้นหรือยังคะสำหรับเพลงต่อไป เดี๋ยวขอเบิกตัวแดนเซอร์หน่อยดีกว่า เพลงต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเบิกตัวแดนเซอร์ละมาละ <laughs> เพลงนี้ดังมากๆเลย คิดว่าทุกคนร้องได้ร้องได้ช่วยพี่ฟ้าร้อง ร้องไม่ได้ช่วยเต้นด้วยละกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะหลีกมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็ตฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรก็ช่างละเอยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าไหนช่วยร้องหน่อย หัว สุดยอด ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเพื่ แล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ สุดยอด ใจคงขาดวิว หากเธอโดนเสียเพราะมีมือดีโชว์ไป หลักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจไป และดีสุดยอดมาก เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าพร้อมกัน ว่า ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บ รักษา ยอมจำนนและเธอแล้ววันนี้แค่ไร เห็นหน้า อีกที่ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ สุดยอด เฮ้ อยากฝากไมค์ไว้กับแดนเซอร์มาก รอบสุดท้าย มา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าช่วยร้องหน่อยแล้ว ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนและเธอแล้ววันนี้แค่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้อีกรอบได้ไหม เบอร์โทรจะได้ยินเสียง แบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจว่ารอบสุดท้าย เฮ้เฮ้เฮ้ท่าน ยังไง ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษายังไง ยอมจำนนละเธอแล้ววันนี้แค่ไร เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้สุดยอด วู้ สุดยอด โอ้ย หอบแล้วเนี่ย ชอบไหมคะ ชอบเพลง <laughs> น่ารักมาก เพลงต่อไปเนี่ย ร้องคนเดียวน่าจะไม่ไหว อาจจะต้องมีเพื่อนมาช่วยร้องกับเพลงต่อไปนี้
Hello អ្នកទាំងអស់គ្នា
ยัง อยู่ไหนล่ะ ขอน้ำหน่อยได้ไหมคะ อยู่ไหนอ่ะ
ឃើញ ไปได้ไหมคะ
อยู่ไหนล่ะ ขอเสียงดังๆอ่ะพี่ชีค่ะ สวยไหม
ជំរាប
สวยมากๆ เอาซะพี่ drop เลย งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ไม่ใหญ่ค่ะ អ្នក
ไม่ใหญ่
មិនដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាសប្បាយអត់សូមសម្លេងហ៊ោឲ្យខ្លាំងមួយមក។
พี่ชิอ่ะ เอาเลยเหรอ?